นย่ป่ะจะขอาเย็นอยู่ปะขป้าอปอย่างได้จ้ะวันนึงองไปก็บปน,น้ำกันบ่เจออ้า ว่าเมย์บอเมยเอ้ยอ้าวพี่น้องเอ้ยนางถาบอดีเพิ่นเนาะก็เดินกัดขอากราบสบายดีและสวัสดีเด้พเพเเาาเียงเยด,เอดปปปปปเ้อพี่น้องเนาะทำเข่าทำเข่าตากแเลียดได้แหละเนาะตัวบอบเริ่พี่น้องเลยขเลข่าเพ่หนิแหละเข่าเจ้าเองบ่ ใส่ต <c ười> um ิมตําเติมตําเลยพี่น้องเอ้ยแน่นอนดีๆมาเห็นเด็กน้อยตําข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีหยังหลายเด้อพ่อพี่น้องกะเป็นวิธีชีวิตที่ทางเหนือเพิ่นยังลําลงแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มีเสียงน้ำนับคิวคิวอ่ะโอ้แน่นอนดิอันนี้ต่ำซอยมูบ่อดี่นะน้องจะบ่อยีละบ่แเมนบ้าเมนคนในบ้านคนในบ้านอืมอีละคือพระใช้ทรงในลูกข้างน่ะโอบเฮ้งเลยพี่น้องเซ็บสนับนักเฮ้ง phát ảnh gấpìn bao nè yêu mệt đấy phở si đài ida khẩu mới nè nhưng mà vẫn tằm yêu nhưng mà ยังกางตะนางเตะเละแท้นี่น้องจะบอกพู hey, ้น้อยนี่มาเมนเนาะนางเตะเละถุงปลาใสต่ำแล้วก็พัดเองได้เลยพี่น้องจร่งใช้เฮือนเจ้าอยู่ใช่เป็นน้องน้องมอมบ่โอ้เอ้อจะไปใช้เหมือนไหนไปซ่อนไปซ่อน ไปสอนสใส่ไก่ป้ะไก่ไปกับไพยนะไปกับเมยไปกับเมยเลยตามตามเข่าทาเม่บาทเนะ่ยตามเข่าก็เป็นได้พี่น้องเลยอีหล่าซื้อยังนะเจ้านะซื้อบานานะซื้อน่งบานตาเออน้องบานตาพี่น้องเลยจักปีแล้วเจ้านายละ่ะได้แล้วสิบเอ็ดปีได้แล้วสิบเอ็ดปีนะเนาะ ดามข่ตตาตึดดำตึดามอยู่พี่น,อน้เองเลยเฮงเลยเนาะเป็นงัเลยไปได้เศ้าหรือเปล่โ,โดยไปได้เศ้าเลยทำได้มาบปะำทำทำมันในมุมว่าดำโซยพี่น,อน้องเลย มาทำวัวกัน yup. ไ <c oughs> ด้เหอีเดดแล้วก็เรียตะวิงตะวิงเวลาพัดได้บัดหนงมียน่อมีน่อยหนึ่งกะเป็นเนาะอันนี้กับอะไรจากปีพูนีนะจากเราด้ว อายุอีหลาจ็ดปีะเจ็ดปีเจปีโอ้เจปีคือตาเขาเก่งแถตำตำเลยพี่น้องเลยงดีเนาะตุ๊้าากตาเป็นบอกละเป็นเป็นฉันกตเขาเาเป็น ngay bận bạn nào rồi hắn khai đếp bận đếp lốp bạn nó lốp bạn phát bạn hmmm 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 nào. hmmm hmmm บ่ให้เข้าออกได้อีกอะอาบตับได้แล้วก็เป็นต้องไปอาบน้ำได้นี่พี่น้องเลยคายคายเข่าตับเพอได้มาเลยกับปัญญาบ่เออดะเพราได้เข้าได้หนึ่งเพราะได้มาเลยกับยาบ่กะยังนึ่งได้เนาะ โดยไผยอดปองเวยก็ะตําแต่ตอนเช้าและตอนเที่ยงโอ้ตอนเช้าก็ต่ํบ่นี่โดยตอนเที่ยงก็ตอีกโดยบ่มีหงสีบ่อีล่ะบ่มีเออสีบ่มีพี่น้องเ้ยต่างว่า ไฟไฟกระตำเม e <t> um> ื่อกันบอสกระตัมพี่รองเลยตั้งคนตั้งจำซื้อไก่ห้องสี่แต่อาจจะมีอยู่พี่นอรองวะแต่ว่ามไม่ดูอย่างนี้ไกลแต่เป็นมาจากเขียงเงินสตามมา sao đang thử vong đây đi đại mát à, này kìa Má, má mát đi, mát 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 thử mát mát thử mát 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 coi đi đã, mát con mát lô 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 mát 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 ผัดประมาณสี่หาหกเถ้าพอด้วพี่น้องเลยแต่มโนมีกะพอด้วยเนาะผัดสามเถือสามเถือก็ได้เลยป่วเนี่ยโดยสามเถือก็แล้วก็ดีเอย่างนี้พี่น้องเลยเก่งไหมเนาะน้องเพ่อนี่ก็ตำตำเติมแบบบ่เมื่อยนะพี่น้องเมื่อยอยู่แต่ว่าอดได้อดได้อดได้จิ เหนื่อยเหยก็อดคันบอตามเลยกินอย่างเดียวิบอตามสิกินอย่ยอยู่น้ำกันจะคนได้่รเพื่อนเจ้านะสามชีสหกคนหกคนพู้น่ะเลยอี่น้ำกันหกคนพี่นองเลย เอาเสมู่ไปแล้วบ่บัดาไงมูเมื่อไรเมือแล้วเ,เสมอไม่เถอะคันมูเห็นข่อยตามข้าวน่ะมูกับตามซอยอคันมูตามข่อยกับตามซอยมูอีกโอ้เวลาจะาตามเจ้าก็ต้องไปซอยมูคือกันโดยเวลาจะาตามมูกับมาซอยโดยโอ้ยเป็นมูกันพี่น้องเลยเนาะจ้าเนเป็นลูกผู้น้อยบ่ยละ บอแมนยังมีน้องอีกี่บอเอานอ้องคนหนึ่งยังมีน้องอีกคนหนึ่งเมื่อยเลย,ยสุดๆเลยต่ำคนสิเล้อนครึ่งสมูงคนเลยน้องคนสิเล่ต้องโยกกระตูน้ำเลยตึบตึบลงไป พี่น้องคือเขากันเขาคู่กันดีเนาะทั้งน้องมอมนอ้องเพิ่งเกิดเป็นเล็กน้อยขยันอยู่เลยอีหล่าเฮียนอยู่บ่เฮียนของเฮียนปล่อยอยังจะปล่อยสีปล่อยสีวันนี้ไม่ได้ลงบ่เปลววันนี้นมันตาาิดอ๋อ,อมันมันติดว่าแต่เราว่าบขาคู่ได้เดีมือจะไปเฮียนนี่เนาะโดยในเงินทับมือ ได้เงินไปโรงเรียนมื้อได้จักพันเพิ่นให้มื้อก็พันนึงบ่บางมื้อก็บ่มีเลยเอ้าเงินพันนึงสิซื้อังไดล่ะซื้อหยังได้ก็อดเอา่วบ่มีเนาะแม่บ่มีตามเป็นบ่ล่ะเจ้าแนวน้องน้องเจ้าบ่โดยน้องแท้ๆนีโดยอมีน้องผู้นี้อยู่ อ่อนนงอ่อนนงก็ได้พีน่น,น,น,น้องคนณปวดเกีนยนไหมวันนี้เอางเลยเขาไม่พี่น้องทำเข่าไปน้ำได้บุญไปน้ำได้ไไก่เ,เกี้ยไกน่นพะี่น้องไงน้องตามทุกมือแต่แบบี้อง

อ,อยังบุกครับกันได้พี่น้องถือว่าพ่อได้มาซอยเบียดถอยงานทั้งคอทั้งเม่์คนบินคเร้งได้อยู่ได้อยู่พัดอีกประมาณสามเถื่อนม่นได้ไล่แล้วได้ไหอยองพัดเถื่อนนี่ครับก็คาดอยู่ มือหนึ่งนี่จะตำเจือแล้วจะบ่นอนสองบค่คซิสามเถ้าสามเถ้าผู้โดยปาดขันวันเสาวันทิก็ประมาณหาเถ้าผู้โอโตอเห็ดอย่างได้ตามเต่าได้เนาะโดยขั้นวันเสารวันทิตยองส่วนมากน่สีมีแต่ผู้ยิงพี่น้องเลยตามเข่าผู้ชายนี่สบายทางถึงผู้ชายเี๋ยยไ้ตามเข่ตาขตามนำ้ำมีแต่ผู้ยิ่งต่ำ ก็เป็นเด็กน่าขยันใกล้เจ้าวอย่นกทยบ้านโดย <c oughs> เปลี่ยนกันตำนะพี่น้องบังเธอเลาคิวก่อนว่าตัมเขาเียโดยมาเถอะก็เล่าคิวมาเธอก็เผือใครจะอยากตำเนาะโดย เพื่อไปกขยังตามพี่เราสุติวันพ่อทีพ่อพัาดแบ่ว่านอมุนเบิดเลยพี่เราจะเข่าพ่อนี่แซ่บเลยเข่าอ่อนเข่าให้แม่ว่าอีกเลยแหละหน่อยน้องเจ้าว่ากินอีกแหละ น้องคนนี้บ่แม่นครูแม่นดูดูไว้ซะน้องไปซะน้องอีเตือกซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้รีโมมาซอยบยามน้องตามี่น้องก็ต้องซอยเด้เนาะอยคันน้องบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังันก็ซอยคันน้องเฮ็ดเวียกน้องก็บ่ได้ซอยมูแล รอบที่สอ,องหมัดเลยไก่นี่ก็ได้กินข้าวไปน้ำไข้าไปข้องขนาดเลยพี่น้งนะองเลยนะ พบพบอรอบที่สามนี่มันแล้วบุล,เ,เ,ลเลยหรืลเนาะอืมแล้วบุนเลยรอบที่สามผดีได้ามาบาทนึงคืออะไรตามๆกันได้มาเป็นคราบเลยครับ นี่ก็ีเจ็บเต็มอยู่พี่น้อ,นองเต็มตนะโหพี่น้องีเจ็บไกลกกินอย่าเี้ยมนเดีน้ายไยยูบอนะ มองมว,อว่าสวยเลยเอ,อ้ยล่ะ <c oughs> จะมาเลยใส่ไหล่กี่นี่ลงไป <c oughs> มือเหินงั้นทางนี้ได้บา่พี่น้องทางใหญ่ได้ต่ำบ่ <c oughs> เพื่อให้ยมิดเข่ามันแตกบา่เนาะโดยฉันมิดขมเข่ามันแตกพี่น้องการและภูร <c oughs> คนเนาะพี่น้องก็คือสีอ <c oughs> เห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะ ว่าทางหมายยาว,วยเงาหรือว่าอะไรผู้ใดคนทั้งทีมงานพี่น้องเลยอะไรไทยทำวิถีชีวิตทางเหนือให้ทีมงาเอฟซีเบิร์นไลท์หลายข้างหลายข้าวพี่น้องเลยเนาะมาเข้ามาข้าวสินดีถึงการขยันพี่น้องเลยเนาะพน้อที่รับผิดชอบหน้าที่ของเจ้าของแต่ยังให้เมย์พี่น้องชาวโลกได้รู้ได้เห็นเนาะ ຫນົມກັນຕັມໂປກໂປກເບິ່ງເບິ່ງມັນຍາເຊົາຂະຫນົມເິດກະບໍ່ຂະຫນົມມາສີມືອນມ

ข้าเย็นอยู่บ้าขาปอยังได้จ้ะวันนึงผงไปกับไปน้ำกันบ่เดยออาอ้าวใจเด้อให้หยูดดีๆแห้งเขาไม่หยุดเขาสับวายาตกตุ้หลุดพี่น้องกลยกินนี่อ้าหักนะมึงพี่น้องมาฉันสั่นวายานี่เนาะตกอ่ากัรคุยกับน้องล้มพี่น้องมันล้มจรินี่เนาะพอดีว่าใช่หรืพี่น้องเอ้ยวางใส่อันลังรถ นารถพี่น้องเลยนี่ไม้โปเต้ตัวสับโปเต้ไม่กระสันยันตายแห้วจักพี่น้องเลยเด้เอ้าโอเคได้หลายเลยด้วยตั recorder, ้งใจหำามใจเยนซอยพมีต่อไปท้อ mm อ้าวสบายดีก่อนนะเนาะตึ๊บอ้าวสบายดีเลยด้วยด้วยโอเคอ้าสบายดีก่อนนะสบายดีจะซื้อยังสบายถามไม่ก่อนซื้ออินซื้ออิน สุอเดียวก็เลยวอ่าโอเคโอ๊ยพี่น้องเลยโอเคป้าพี่น้องเลยพ่อเน่าขอขอเที่ิวไปทิพย์ล่วงเกินแบบนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางโครงพี่น้องเอฟซีเบิรดคู่สุดสุดเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับต้องคิดของพ่อเน่าพี่เก่าเดิมเนาะบราพิดีพิถันในการกราบขอโทษขออภัยทั้งยองเนาะไปก่อนพ่อแม่พี่น้องพ่อกันในคลิดนะดีๆไม่แฮงเบิร์ดคู่สุดสุดกับภาพเราเป็นตามเขาพี่น้องเลยสบายดี